ความภาคภูมิใจสัมพันธ์กับความสุข อยากรู้ว่าเป็นยังไง ฟังคลิปนี้นะครับ ความภาคภูมิใจตัวเอง กับระดับความสุขเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิด คนที่มีความพอใจตัวเองสูง จะรู้สึกมีความสุขได้ง่าย ส่วนคนที่มีความพอใจตัวเองต่ำ จะรู้สึกไม่ค่อยมีความสุข ถ้าคิดอย่างจริงจังว่าอยากมีความสุข อยากให้เพิ่มความภาคภูมิใจตัวเองด้วยการพัฒนาตัวเอง และเพิ่มประสบการณ์จากความสำเร็จ นอกจากนี้ผลความสำรวจระดับความสุขของเด็กในประเทศที่พัฒนาแล้ว ขององค์กรยูนิเซฟใน 38 ประเทศทั่วโลก พบว่าในประเทศญี่ปุ่น มีระดับความสุขทางจิตใจอยู่ระดับแย่ที่สุดในอันดับ 2 ซึ่งระดับความสุขทางจิตใจนั้นวัดจากความภาคภูมิใจตัวเอง อัตราการฆ่าตัวตายและอื่นๆ นอกจากนี้การสำรวจของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกับเด็กและเยาวชนระหว่างอายุ 13 ปีถึง 29 ปีในกลุ่มประเทศ G7 พบว่าความภาคภูมิใจตัวเองของคนญี่ปุ่นอยู่ระดับต่ำที่สุดในบรรดา 7 ประเทศ ความภาคภูมิใจตัวเองของเด็กและเยาวชนญี่ปุ่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานต่ำที่สุดของโลก ขอให้สบายใจได้เลยว่า คนที่มีความพอใจตัวเองต่ำไม่ได้มีเพียงแค่คุณเท่านั้น คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีความพอใจตัวเองต่ำ โดยเฉพาะเยาวชนเป็นเรื่องปกติ ยิ่งไปกว่านั้นผลความสำรวจระดับความสุขของเด็กของยูนิเซฟที่กล่าวไปแล้ว มีสิ่งที่ควรให้ความสนใจอยู่ประการหนึ่งแม้ว่าลำดับภาพรวมญี่ปุ่นอยู่ลำดับที่ 20 ของ 38 ประเทศ แต่เรื่องสุขภาพทางกายนั้น ญี่ปุ่นอยู่อันดับหนึ่ง นั่นแปลว่ายังมีส่วนที่ดีอยู่ เพียงแค่คุณมีความภาคภูมิใจในส่วนตัวเองมากกว่านี้ ระดับความสุขของคนญี่ปุ่นคงสูงขึ้นมากกว่านี้ทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงขึ้น ระดับความสุขของคุณจะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน ปฏิสัมพันธ์กับคนใหม่ ช่วยสร้างความภาคภูมิใจตัวเอง อยากรู้ว่าเป็นยังไง รอติดตามคลิปหน้านะครับ